งบ สามร้อย ปั๊มเงินวนเข้าซ้ำๆตลอดชีวิต ให้ระบบ เอ ไอ ทำเงินให้เราทั้งยามหลับยามตื่นทำยังไงไปดูกันค่ะสำหรับท่านที่สมัครผ่านลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดเข้ามาตรงหน้า home นี้นะคะ เราก็จะเห็นคำว่าซื้อ voucher นะคะแอปพลิเคชันศิวิไลมอลนะคะเขาจะอยู่ภายใต้บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัดนะคะ บริษัทนี้เขาทำธุรกิจหน้ากว้างนะคะ หลากหลายธุรกิจเกี่ยวกับในด้านฟินเทคนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันศิวิไลมอลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนะคะธุรกิจของบริษัทนะคะ ซึ่งเขาจะทำธุรกรรมนะคะโดยไร้เงินสด ให้เราทำการกดซื้อ voucher ตรงนี้นะคะ และเราก็จะเห็นหน้านี้นะคะ ให้เราใส่ยอดตรงนี้ไปนะคะสามร้อยบาท อันนี้ก็จะทำให้ดูนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ ก็จะจ่ายผ่าน คิว อาร์ code นะคะ ให้ทุกคนนะคะ สร้าง คิว อาร์ code แตะตรงนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อเราแตะเข้าไปแล้วเราก็จะได้ คิว อาร์ code นี้นะคะ ให้ทุกคนทำการนะคะ save หรือ cap นะคะ คิว อาร์ code นี้แล้วไปทำการจ่ายผ่านธนาคารได้เลยค่ะ เมื่อเราจ่ายผ่านธนาคารเรียบร้อยนะคะ เงินก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋านะ ซี วี แอล Voucher ตรงนี้นะคะ สามร้อย กับ สาม บาทนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะ เขาจะ top up ทุกๆการเติมเงินเลยนะคะ ตลอดชีวิตเลย และให้เรากดไปที่นะคะ Happy Fruity ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นสวนผลไม้สี่สวนเลย วันนี้เราจะใช้งบ สามร้อย ไปซื้ออ่าสวนกล้วยกันก่อนนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเราก็จะได้กล้วยมาหนึ่งต้น และก็จะได้กล้วยทั้งหมด หก หวี ซึ่งแต่ละหวีเนี่ยก็จะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราขายหมดเราจะได้ทั้งหมด เก้าร้อย นะคะ และเมื่อเราขายหมดแล้วนะคะ ระบบก็จะนำเงินนะคะ หกร้อย บาทเนี่ยเข้าไปในกระเป๋าอ่า voucher นะคะ หกร้อย และอีก สามร้อยเนี่ยเขาจะไปงอกต้นใหม่ให้เราอัตโนมัติ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้งบ สามร้อย เพิ่มแล้วนะ มันจะไปสร้างรายได้ให้เราทั้งยามหลับยามตื่นนะคะ วนเข้าซ้ำๆตลอดชีวิตเนี่ยนะคะ ทุกคนดูนะเขาก็จะเข้ามานะกำไรเนี่ยหกร้อย หกร้อย หกร้อย ยาวไปเลยนะ มันขายหมด เก้าร้อยเนี่ยมันจะไปขึ้นต้นใหม่โดยที่เอาอีก สามร้อยเนี่ยไปขึ้นต้นใหม่ให้เราอัตโนมัติได้ เก้าร้อย นะคะ สามร้อย เข้ากระเป๋า voucher แล้วก็อ่ะหกร้อยเนี่ยเข้ากระเป๋า voucher แล้วก็ สามร้อย ไปงอกต้นใหม่แบบนี้วนเข้าซ้ำๆตลอดชีวิตเลยนะคะใช่ไหมคะทุกคน สามร้อย ปั๊มเงินวนเข้าซ้ำๆตลอดชีวิตครั้งเดียวนะคะ และเขาก็จะไปสร้างรายได้ให้เราแบบนี้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักมาขอลิงก์ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะมีกติกานะคะ เราต้องชวนเพื่อนมาปลูกด้วย สอง คนนะคะ และเดี๋ยวเรามาทราบกันนะคะ ว่าทำไมถึงต้องมีกติกาด้วยนะคะอ่าไว้ดูคลิปต่อๆไปได้เลยค่ะ